นี่แหละอันตราย เพราะอะไรเมื่อเราเอาธรรมมาเป็นมิจฉาทิฏฐิกรอกใส่สภาวะจิตแล้วให้จิตปรุงแต่งในสภาวะสมองที่มีอวิชชาครอบงำบางครั้งบางคราว เมื่อเราคิดอกุศลมาก ก็เหมือนอย่างเช่นที่เราบอกท่านทั้งหลายว่า เหมือนอดีตท่านเจ้าคุณนะถ้าไปแต่สัมผัสกิเลสมันก็จะติดเรา โดยที่มันก็จะแผ่ขยาย อาณาเขตของมันไปเรื่อยๆ สิ่งทั้งหลายดูจิตดูใจเรา อะไรก็แล้วแต่ เหมือนว่าถ้าพระมหาเทวทัตผู้มีฤทธิ์มากนะ หัวเราะห้าห้าห้าเนี่ย เราก็มองเห็นแค่เป็นเลขห้า แต่สภาวะจิตของท่านนะท่านรู้สึกกับเราอย่างไร เพ่งโทษย้อนกลับเข้าหาตัวท่านด้วยปัญญา ดูถูกเราหรือไม่ มีสิ่งใดที่คิดเหยียดหยามเราหรือเปล่า หรือมีอะไรที่วิพากษ์วิจารณ์เราอยู่ข้างในที่ท่านเป็นธรรมมันเป็นอกุศลหรือไม่ นี่แหละคือสิ่งที่ท่านต้องพึงระวังด้วยสติปัญญาของท่านว่าท่านกำลังเบียดเบียน ผู้อื่นด้วยกำลังกรรมของท่าน ก็คือกำลังทางกายวาจาใจ เพราะอะไรแม้แต่ท่านดูเราอยู่ ท่านอาจจะพูดหน้าที่ของท่านก็ได้ ใครจะไปรู้ บางคนบอกว่า ไม่เห็นเหรอ ไม่เหรอ อะไรที่พูดก็เป็นเช่นนั้นแหละ เพราะอะไร ถ้าเราถือวาจาสัตย์อะไรที่พูดออกไป มันเป็นจริงเสมอ ใช่ไหม ท่านก็บ่นเราไปเรื่อยแหละ <laughs> ใช่ไหม พระมหาเทวทัต